สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้จะพามาชมการเอาน้ำเข้าสวนผักกูดนะครับ ก็ บ้านทุ่งนาดีเราก็ ทำเป็นสวนผักกูดนะครับ ก็พอดีว่าฝนตกนะครับ ก็มีน้ำไหลลงมาจากเหมือง เราก็ หนุนน้ำในเหมืองนะครับ เพื่อที่จะเข้าสวนผักกูดเรา เพื่อเป็นการประหยัด ในการ ใช้เครื่องนะครับ ดูดน้ำขึ้นสปริงเกอร์นะครับ ก็เป็นการประหยัด แล้วก็การ หนุนน้ำเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้พื้นดิน ชุ่มชื้นได้มากกว่าการ รดโดยการใช้สปริงเกอร์นะครับ ก็หนุนเข้ามาจนท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมให้ท่วมบริเวณ ผักของเรานะครับ นี่นะครับ ท่วมพื้นที่ ก็มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ ก็ ปล่อยน้ำเข้ามาในสวนจน ท่วมหมดทั้งพื้นที่นะครับ เราก็ ขังไว้สัก ประมาณสักพักหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็เดี๋ยวเราปล่อย น้ำลงไปสวนด้านล่างอีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นผักกูดอย่างเดียวก็ ขังน้ำได้นานอยู่นะครับ แต่ว่าพอดีมี ต้นทุเรียนต้นเงาะนะครับ ก็ไม่อยากให้ รากชุ่มเกินไปนะครับ เดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งก็จะ ปล่อยน้ำลงไปนะครับ ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สวัสดีครับ